นี่ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะข้าราชการไทยนะคะ แต่ละท่านเนี่ยทำงานคร่ำวอดกว่าจะเกษียณนี่ก็บางคน 35 ปี 37 ปีแล้วแต่แต่ละท่านก็มีคุณความดี แต่ละท่านมีความสำเร็จ แต่ละท่านมี ความ ยิ่งใหญ่ของโครงการที่ฝากไว้ในแผ่นดินเนี่ยมากมาย วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี สิ่งที่ท่านฝากไว้โครงการต่างๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังจากปากของท่านค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะท่านสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามท่านว่าเป็นผู้ว่ามากี่จังหวัดคะก่อนเกษียณเนี่ย
ครับก็3จังหวัด7 ปีฮะ
ค่ะ 3 จังหวัด 7 ปีมีอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่จังหวัดแรกก็นครนายก
นครนายกกี่ปีคะนครนายก
ครับ ปีเดียวฮะแล้วก็มาอยุธยา3ปี
ปีเดียวค่ะ อยุธยา 3 ปี
แล้วก็นนทบุรี3ปี
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ความหลากหลายปัญหามันจะต่างกันละ นครนายก อยุธยา นนทบุรี ปัญหากับ โครงการนี้ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับก็
ค่ะ ที่นครนายกท่านทำอะไร
จริงๆแล้วก็ต่างกันก็เพราะว่า แต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็พื้นฐานความคิด
ค่ะ
จากเราที่ถูกปลูกฝังมาจริงๆแล้วผมจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ว่าตั้งแต่รับราชการปลัดอำเภอ
ค่ะ อ๋อค่ะ
2527 เนี่ย
ค่ะ
ผมได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะท่านเสด็จแบบ
อ๋อค่ะ ตอนนั้นเป็นปลัดอำเภออะไรคะ
ปลัดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมาแบบกระทันหันเลย
ค่ะ
แล้วท่านก็ ผมเป็นปลัดแล้วก็มีท่านนายอำเภอ
ค่ะ
นะท่านนายอำเภอประสิทธิ์เอี่ยมประชาตอนนั้น
ค่ะ
นะก็เดินออกมาจากป่าแล้วท่านก็รับสั่งเราไม่รู้ท่านมาทำอะไร
ค่ะ
พระองค์ท่านมาทำอะไรนะฮะแล้วก็ท่านเดินมาแล้วรับสั่งถามนายอำเภอ
ค่ะ
ก็ยังจำมาทุกวันนี้40 ปี
ค่ะ
ท่านรับสั่งถามว่าที่ฉันยืนอยู่เนี่ย สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
ค่ะ มีคนตอบได้ไหมคะ
ตอบไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าคำถามนั้นน่ะ
ค่ะ
ทำให้เป็นการปลูกฝังความคิดผม ในงานต่างๆที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
ตอนฟังครั้งแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าพระองค์รับสั่งถามเรื่องความสูง
ทำไม
จากที่พระองค์ประทับยืนอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
นะครับจนมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจริงๆแล้วก็ เก็บสะสมความรู้เหล่านั้นอะแล้วพระองค์สนใจอะไร
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วสนใจเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็เรียนรู้หลายๆอย่างนะจากสิ่งที่พระองค์ท่านถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นทางเอกสารหรือทาง
ค่ะ
วิดีโอต่างๆ
ค่ะ
ครับ พอได้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ที่แรกนะครับที่นครนายก
ที่นครนายกค่ะ
จริงๆแล้วที่นครนายกเนี่ย ที่จะ1 ปีเนี่ยเราทำหลายเรื่องมาก
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นจังหวัดแรกจังหวัดเดียวก็เพราะนั้นก็มีความจริงๆแล้วทุกจังหวัดตั้งใจ
ค่ะ
แต่ นครนายกเนี่ยจะมีความพิเศษจากจังหวัดอื่นก็คือได้อยู่ใกล้
ค่ะ
สมเด็จกรมสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ถวายงาน
เราไม่ได้ถวายงาน
ค่ะ
นะครับได้ถวายงานใกล้ชิดเพราะว่าพระองค์ท่านจะเสด็จ
ค่ะ
มาเป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนนายร้อยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าไปเนี่ยจะสิ่งหนึ่งที่ถูกรับสั่งถามมาเลยจริงๆแล้วผมเข้าไปท่านปลัดกระทรวงมอบหมายงานแรกเลย
ค่ะที่จปร
ผู้ว่าไปดูเรื่องผักตบ
อ๋อค่ะอ๋อที่นครนายกนี่ให้ไปดูแลเรื่องผักตบเพราะว่ามีแม่น้ำมีคลอง
ดูเรื่องผักตบ ใช่ครับ มีงานอื่นมากมายนะฮะไม่ได้ทำเรื่องเดียวแต่เรื่องผักตบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆๆแต่หมายความว่าอันนั้นถูกมอบหมายมาค่ะ
ครับ ก็มีความคิดว่าผักตบเนี่ย เรา
กำจัดยากเหลือเกินไม่หมดสักทีค่ะค่ะ
กำจัดยาก จริงๆนะฮะจริงๆจะมีภาพ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับผักตบ
ค่ะ
นะครับว่า จริงๆแล้วผักตบ1ต้นเนี่ยดอกเกสรเนี่ย 5,000 เมล็ด ต่อ1ต้นเลย
เพราะฉะนั้นมันเกิดแพร่พันธุ์เร็วมาก
เพราะนั้นผักตบ2ต้นเนี่ย
ค่ะ
ใช้เวลา1ปีเนี่ยสามารถเป็น1ล้านตัน
อ๋อค่ะ
เหมือนปลาหมอคางดำเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
กระจายตัวเร็วมากเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าการจัดการผักตบเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
มัน
ค่ะ
ไม่มีทางกำจัดให้หมดสิ้นไปได้แต่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่มอบหมายแล้วสมเด็จพระเทพท่านรับสั่ง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอาจจะไม่ตรงๆแต่ว่าทรงทอดพระเนตรแล้วก็จะ มีบอกทางผ่านทาง ผู้ติดตามพระองค์ท่านหลายครั้งนะครับผมก็เข้าไปดูแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราสร้างความร่วมมือแล้วก็ใช้เครื่องมือคือเรียกว่า ข้อมูลจากจิสตาตอนนั้นอานนท์นะท่านดร.อานนท์ให้มา
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแพริ่งทุกเดือน
ค่ะ
นะเทียบแล้วก็สามารถที่จะ สร้างความร่วมมือกับพื้นที่เนี่ยกำจัดผักตบได้ตลอดแนวคลอง นะครับก็ช่วยกันเหมือน ใช้คำว่าที่นครนายกเนี่ยเหมือนกวาดบ้าน
ค่ะ
บอกทุกคนว่า วันนี้กวาดบ้านพรุ่งนี้ต้องกวาดไหม
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้เรากวาดแล้วอีก3ปีเรามาค่อยมากวาด
ค่ะ
ผักตบก็เหมือนกันเก็บมันทุกวัน
ค่ะ
นะครับมันก็สามารถที่จะควบคุมคลองต่างๆเนี่ย ให้ดีขึ้นได้
ค่ะ
ก็เป็นงาน เล็กๆชิ้นหนึ่งแต่ว่ามีความสำคัญแล้วก็ รู้สึกภูมิใจที่ว่าได้ทำอันนี้ตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายแล้วก็ได้สนอง
ค่ะ
กับสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยอยากจะเห็นคูคลองที่ใสสะอาด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น เรื่องศักยภาพในการระบายน้ำด้วย
ค่ะ
นะครับพอมาที่อยุธยา เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียนรู้จากพระองค์ท่านสิ่งที่มาอยุธยาโจทย์แรกที่อยากทำที่สุดก็คือ ทำอย่างไรอยุธยาจะน้ำไม่ท่วม
ใช่เพราะท่วมทุกปี
นะครับเพราะมันท่วมทุกปี
ใช่ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่า3ปีที่ไปอยู่เนี่ย เราป้องกันน้ำท่วมได้
ค่ะ
นะครับ อยากไปหน้าสไลด์หนึ่ง อีกหน้าหนึ่งที่เรียกเป็นตารางนะครับว่า ผมก็เลยคิดโครงการที่เรียกว่าป้องออกพักตกระบายใต้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอสไลด์อีกหน้าได้ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ ก็คือ ทำอย่างไรเราจะทำให้น้ำมันไม่ท่วม
ค่ะ
อยุธยาได้
ค่ะ
จริงๆแล้วผมไปนะปี560ละ
ค่ะ
นะครับ
แต่ตอนท่วมหนักปี54ค่ะ
54เนี่ยอยุธยาอย่างเดียวเสียหายไป700,000 ล้าน
มากค่ะมากค่ะ
700,000 ล้านโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ พังหมดเลย
เพราะนั้นผมก็เลย ดูจากแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านรับสั่งในเรื่องหนึ่งก็คือการใช้ทุ่งรับน้ำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็จากข้อมูลของปี
ค่ะ
54นะจีสด้าก็บอกว่าเราต้องป้องกันด้านอุตสาหกรรม
ค่ะ
คืออุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดก่อนที่เราจะมา
ค่ะ
การจะย้ายนิคมอุตสาหกรรม3 นิคม2เขตส่งเสริมย้ายไม่ได้อยู่แล้ว
ยาก ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาเรียกว่าป้องออกพักตก ระบายใต้
ค่ะ
ป้องออกก็คือทำอย่างไรเราจะปกป้องอุตสาหกรรมด้านตะวันตก ด้านตะวันออก
ตะวันออกค่ะ
นะครับด้านตะวันออกคือถ้าแม่น้ำพุ่งลงเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้าย
ค่ะ
นะทิศเป็นทิศตะวันออก
ค่ะ
นะครับอยู่ทางซ้ายมือของเรานะฮะก็คือมี3นิคม2เขตส่งเสริมเนี่ยทำอย่างไรให้มันไม่ท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับพักตกก็คือ เราจะเอาน้ำไปพักด้านตะวันตก
ค่ะ
นะ ระบายใต้ก็คือ กรมชลประทานมีโครงการที่จะ ทำคลองสายใหม่
ค่ะ
นะครับอันเนี้ย จังหวัดช่วยส่วนไหนช่วยในเรื่องของการเวนคืนที่แล้วก็การสร้างความเข้าใจกับประชาชน
ค่ะ
จนโครงการนี้ผ่านการประชาคมแล้วก็สำเร็จขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอลงรายละเอียดนิดนึงนะครับในภาพที่ จะชี้เห็นว่าป้องออกเราทำอะไรขอไปสไลด์อีกหน้าหนึ่งครับ
ค่ะ
นะฮะ ภาพที่เป็นแผนที่ตะกี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ ขยายหน่อยได้ไหมฮะอันนี้ ป้องออกก็คือจะเห็นด้านตะวันออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยใจกล้าบอกนะฮะว่าจะเห็น 1 2 3 4 5 6ที่เป็นรูปด้านปีกตะวันออกนะครับ ใจกล้าทำประตูน้ำกั้นไป 1 1 2 1 3 4 5 แล้วก็เหลือ 2 กับ 6 นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นได้งบจากรัฐบาลไป1,000 ล้านเพราะนั้นเราก็คุยกับชลประทานว่าถ้าเราจะปกป้องนิคมด้านนี้ เราต้องทำประตูน้ำอีก2บาน
ค่ะ
นะครับก็ทำประตูน้ำก็ให้ลงมือเลย
อืม
ลงมือทำแล้วก็ตัวนิคมเองเนี่ย ให้วางเครื่องสูบให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำที่ออกมานะครับด้านบนน่ะจะมีเห็นเขียนคำว่า N กับ M ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
N กับ M เนี่ยคือจะมีคลองข้าวเม่าเนี่ยขวางอยู่อันนั้นเป็นน้ำที่ไหลมาจากตอนบนของนิคม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะเราก็ตั้งสถานีสูบเพื่อให้น้ำที่ไหลลงมาด้านบนเนี่ยสามารถดึงออกเจ้าพระยาได้ ส่วนตัวนิคมเราปิดประตูไว้มันก็ปิด2ด้านแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีด้านบนที่น้ำที่ไหลมาจากฝน
ค่ะ
ปริมาณที่เกินกว่า100 120 มิลเนี่ยมันจะกระทบต่อด้านล่าง
ค่ะ
เราก็ปรับสถานีสูบ 1-6 ใหม่แล้วก็ปรับสถานีตัวนิคมซึ่งหลังจากปี 56 54 เนี่ยเขาทำคันกั้นน้ำรอบตัวนิคมไว้
ค่ะ
นะเพราะนั้นเราก็ทำ2ตัวนี้สัมพันธ์กัน หลังจากนั้นมาเนี่ย เขตนิคม ไม่เคยท่วมเลยครับ
เออ
อันนี้เรียกว่าป้องออกเอาแบบย่อๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ดูมีรายละเอียดเยอะแต่ว่าให้ว่าเราทำป้องออกส่วนพักตกเนี่ยจะเห็นตัวเลข
ค่ะ
A B C D E F G
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากเรียนว่าชลประทานจ่ายน้ำ คือฝนเนี่ย ฝนน่ะในทุกปีนะครับถ้ามาดูสถิติเนี่ย
ค่ะ
จะหลากมาหลังวันที่15สิงหา
ค่ะ
ปีนี้เดี๋ยวฝนตกน้ำก็จะเริ่มหลากมาที่อยุธยา
ค่ะ
หลัง15สิงหาถึงช่วงกันยาเนี่ยน้ำจะหลากแล้วทำให้ทุ่งเราเสียหาย
อืม
และจริงอยู่เรามีการจ่ายชดเชยแต่เราจ่ายชดเชยเนี่ย
ค่ะ
2,310 บาท
ค่ะ
ซึ่งชาวนาเนี่ย
เขาสูญเสียเยอะกว่านั้น
ลงทุนเนี่ย 4,000 กว่า
ค่ะ
เพราะนั้นการที่เขา ปลูกแล้วเขาเสียหายจากการที่เราจ่ายชดเชยเขาก็ต้องเป็นหนี้อีกเกือบไร่หนึ่ง 1,000 ถึง 2,000
ใช่
อยู่ที่การลงทุน
ค่ะ
เพราะนั้นคำถามก็คือว่า พักตกเนี่ยเราทำอะไรกับมัน นะครับขอภาพกลับไปที่ตรงเดิมนะฮะก็คือ เราเลื่อนฤดูการทำนา
ค่ะอ๋อ
จากกรกฎาไปที่เมษากลางเดือนเมษา ถามว่าเลื่อนได้เนี่ยมีส่วนมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือชลประทาน
ค่ะ
ผมได้หารือทางกรมชลประทานว่าขอให้จ่ายน้ำให้เราเนี่ยในเดือน กลางเดือนเมษาได้ไหม
เพื่อให้เขาเก็บเกี่ยวก่อนที่น้ำจะมา
เพื่อให้เราเก็บเกี่ยวก่อนให้น้ำมาเพราะข้าวมีฤดูการปลูกเนี่ย120 วัน
ใช่ค่ะ
เรานับวันแล้วเนี่ยมันจะเสร็จกลางสิงหาไม่เกินปลายสิงหา
ค่ะ
น้ำหลากเราก็จะเกี่ยวเสร็จพอดี
ค่ะ
อันนี้คือโครงการที่เราเป็นองค์ความรู้จากชุมชน
ค่ะ
แล้วเราก็เลยบอกว่าพอเราประชาคม 1,200 กว่าหมู่บ้านประชาชนเห็นด้วย เราขอความร่วมมือกรมชลประทานชลประทาน เห็นด้วย
ค่ะ
ก็เปลี่ยนฤดูการทำพอเปลี่ยนฤดูการทำนาเสร็จ การเอาน้ำเข้าแต่ละทุ่งเนี่ย มีขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
เช่น ต้องทำตัว G ก่อน
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ พอทุ่ง G ว่างเนี่ยพอน้ำหลากลงมาเราเข้า G กับ F ก่อน
ค่ะ
เราเข้า G กับ F ก่อนแล้วไล่เกี่ยวทุ่ง A D C B ลงมาด้านล่าง
ค่ะ
พอน้ำล้นเต็มจาก F G เราก็เปิดสปินแล้วไหลเก็บเข้ามาทีละทุ่งไล่ลงมาตอนล่างเรื่อยๆ อันเนี้ย โครงการนี้เรียกว่าเอาน้ำเข้านาเอาปลาเข้าทุ่ง
อืม
นะครับ สั้นๆแต่เป็นการบริหารจัดการ ซึ่งทุ่งทั้งหมดเนี่ย 700,000 800,000 ไร่
อืม
สามารถรับน้ำได้เท่ากับเขื่อนป่าสักคือ 1,200 ล้าน
อ๋อค่ะ
นะครับพอเกี่ยวเสร็จสิ่งที่เราได้มาโดยที่เรา ได้มาเลยเนี่ย ร่วมมือกันพอเกี่ยวเสร็จเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นกระแสรับสั่งของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยถ้ารับสั่งว่า ต้องใช้ทุ่งรับน้ำในการรับน้ำถ้าเราไม่ใช้ทุ่ง แล้วเราบ่าทุ่งเข้าไปหรือว่าสร้างความเสียหายเนี่ยอันนี้สองเนี่ย ลำคลองชลประทานเองรับน้ำไม่พอ
ค่ะ
ถ้าน้ำหลาก
ค่ะ
มันต้องมีที่พักน้ำแต่ละทุ่งเหมือนกะละมัง
อันนี้ก็เหมือนกับแก้มลิงถูกไหมคะคล้ายๆแก้มลิงค่ะ
ใช่ครับใช่ พอบริหารจัดการตรงนี้เสร็จเนี่ยมันมีวิธีการปล่อยการเข้าขั้นตอนต่างๆนะครับ
ค่ะ
พอเอาน้ำเข้าไปขัง2 เดือนเนี่ยชาวนาก็ถามว่าท่านผู้ว่าเราเอาน้ำมาขังฉัน2 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ให้ฉันทำอะไรก็บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวปล่อยปลาให้
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าโครงการนี้ทำเสร็จได้ประโยชน์ยังไง
ค่ะ
อย่างแรกเลย1เราทำให้อยุธยาตลอด3 ปีที่ผมอยู่น้ำไม่ท่วมเลย
ค่ะ
2เราล้างน้ำ
มีรายได้เพิ่ม
1,200 ล้านไม่เข้ากรุงเทพ
ค่ะ
ช่วยกรุงเทพตอนบนด้วย
ค่ะ
นะครับ3เนี่ยเมื่อเอาน้ำเข้าไป เชื่อไหมครับว่า 800,000 ไร่ไม่มีการเผาตอซัง
เออค่ะ
เพราะเอาน้ำไปจมไว้เผาตอซังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
4ที่ได้คือคุณภาพของดินที่หมักตอซัง ทำให้เราลดการใช้ปุ๋ยลง
อืม
30% คุณภาพของ5ผลผลิตเราดีขึ้น จากการดินที่หมักตอซังมันก็เหมือนปุ๋ยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
คุณภาพมันก็ดีขึ้นอันนี้ คือโครงการที่เรียกว่าภูมิใจมากที่ได้ทำตัวนี้
ค่ะ
เสร็จแล้ว ระหว่างพัก2 เดือนที่เราหมักตอซังเราทำอะไรเราปล่อยปลา
ค่ะ
ปล่อยกุ้งแต่บางครั้งส่งไปสำนักงบเขาก็ถามว่าผู้ว่าไม่มีงานทำปล่อยกุ้งเข้าไป
ค่ะ อืม อา
รู้ไหมครับผมประหยัดเงินจากการต้องจ่ายชดเชยปีหนึ่งหลายร้อยล้าน
ค่ะ
เราไม่ต้องจ่ายชดเชยตลอด3 ปี
เออ
2ชาวนาไม่ต้องทนทุกข์จากการจ่ายชดเชยแล้วต้อง
ค่ะ
ขาดทุนจากการจ่ายชดเชยอีกเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
3เนี่ย เราไม่ต้องมาแก้ปัญหา PM 2.5 เพราะเราเมื่อเราน้ำจม
เขาไม่เผา
เขาก็เผา
ก่อสร้าง
เขาจะเผาฮะแต่เขาเผาไม่ได้
<chuckles>
นะฮะ
ค่ะ
เราลดการใช้ปุ๋ยลง 25% 30% ผลผลิตเราดีขึ้นเพราะนั้นการเสียเงินซื้อปล่อยปลากุ้ง5 ล้านเนี่ยไม่ได้เยอะเลย
ค่ะ
แต่เราคำนวณนะครับว่า ผมบอกหลายคนบอกว่าเราปล่อยกุ้ง100 ตัวเนี่ย กุ้งเราตาย97 ตัว
อืม
พี่สายสมคิดว่ายังไงฮะ คุ้มไหมฮะ เราปล่อยกุ้งขนาด3 เซน
อืม อืม
3 เซน
100ตัว
100 ตัวกุ้งตาย 97คุ้มไหมฮะ
ตายก็ ฮะ ก็ยังไงก็ต้องคุ้มอะ เหตุผลเพราะว่าไอ้กุ้งตายมันก็ยังเป็นปุ๋ยให้ดินอยู่ดี
ไม่อันนั้นไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุ้มเพราะว่ากุ้งอ่ะ เราเสียเงินเลี้ยงซื้อกุ้ง100 ตัว100 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวละบาท
ค่ะ
แต่กุ้ง3 ตัวที่ผมเหลือ
ค่ะ
มันขายได้ตัวละ 300 ถูกไหมฮะเพราะนั้นจริงๆแล้วโครงการนี้ที่ทำทั้งหมดเนี่ย
อ๋ออืมใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าการพักตกเนี่ยเอาน้ำไปพักเนี่ย เราสร้างประโยชน์ให้ถึง 7-8 เรื่อง
ค่ะ
แล้วทำให้ตลอด3 ปีที่ผมอยู่อยุธยาเราไม่ต้องจ่ายชดเชยเราประหยัดเงินรวมๆกันทั้งหมดเป็นพันล้าน
อืม
ที่ไม่ต้องมาเสียหายตรงจุดนี้สุดท้ายพอทำเสร็จน้ำหลากเสร็จหมดเราก็ระบายน้ำทิ้งแล้วก็ แล้วก็ทำการเพาะปลูก และผลผลิตที่ได้หลังจากนั้นก็ดีขึ้นอีก
อืม
กลายว่าโครงการนี้เหมือนที่เราบอกแก้มลิงก็เหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวพูด แต่
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าให้ใช้ทุ่งรับน้ำ
ค่ะ
นี่แหละฮะคือทุ่งรับน้ำที่เราสามารถบริหารจัดการได้
เพราะฉะนั้นอยุธยาก็ในช่วง3ปีที่ท่านผู้ว่าไปอยู่ก็ ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมแล้วแต่ยังไม่ต้องเผาตอซังเป็นมลภาวะ
ใช่ครับ
PM 2.5 ทีนี้ย้อนมาถึงว่าจังหวัดสุดท้ายก่อนเกษียณนนทบุรีมาเจออะไรที่นนทบุรีโควิด
ครับ
ช่วงนั้นพอดี
ผมขออีกนิดนึงต
ค่ะ
รงนี้นะฮะตรงนั้นนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำอีกอันหนึ่งก็คือเราทำเรื่อง ขุดดินแลกน้ำ
ค่ะ
ขุดดินแลกน้ำที่อยุธยา คือ ผมจริงๆแล้วไอ้ผันน้ำเนี่ยเราใช้เงินน้อยมาก
ค่ะ
นะครับขุดดินแลกน้ำก็คือทำแก้มลิงโดยที่เราไม่ต้องใช้ งบประมาณ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมมีความคิดตั้งแต่ผมเป็นนายอำเภอที่ปลวกแดง
ค่ะ
ว่าทำไมเราขุดแก้มลิงอ่ะเราต้องใช้ตังค์
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยรองรับซึ่งตอนนั้นผมก็มาคุยกับทางจังหวัดแล้วได้แนวคิดจาก พระเจ้าอยู่หัวดร.สุเมธเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตรงบึงมักกะสัน ที่ขุดแล้วโดยไม่ต้องใช้งบประมาณก็คือเอาดินขายให้เขาไป
ค่ะ
นะครับก็เอามาใช้กับไปดูระเบียบทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ทำโครงการนี้80 แก้มลิงที่อยุธยา นะซึ่งเป็นเงินหลายร้อยล้านเนี่ย เราไม่ได้เสียตังค์เลย แล้วก็มีเงินเหลือกลับเข้าท้องถิ่นด้วย
อืม
ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ
ค่ะค่ะ
และ ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือกระทรวงมหาดไทยเอาโครงการนี้ ชื่อมันเป็นชื่อที่ผมตั้ง
ค่ะ
สั่งการไปทั่วประเทศ
ค่ะ
ให้จังหวัดต่างๆเนี่ยทำ
อืมค่ะ
และ ยังทำได้ทุกวันนี้นะฮะเพราะว่า
ค่ะแล้วใช้ชื่อโครงการว่าอะไรคะ
ผมใช้ชื่อโครงการว่าขุดดินแลกน้ำ
ขุดดินแลกน้ำค่ะ
ก็คือการขุดทำแก้มลิงโดยที่เราไม่ต้องใช้งบประมาณ
อ๋อค่ะ
ก็มีหลายจังหวัดทำกัน
โดยที่เอาดินขายเอาเงินมา
ก็ครับแต่มีรายละเอียดขั้นตอนนะฮะก็คงไม่ลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมาจังหวัดสุดท้ายคือนนทบุรี
ค่ะนนทบุรีค่ะ
นะครับนนทบุรีเนี่ย สิ่งที่มา ทำนะฮะมีโจทย์อยู่สองเรื่องเรื่องแรกมีโจทย์อยู่เรื่องหนึ่งคือว่า เอ๊ะเราทำยังไงนนทบุรีจะไม่ต้องน้ำท่วมขัง
ค่ะ
เพราะนนทบุรีเป็นพื้นที่แฟลตคือเรียบนะครับแต่น้ำท่วมขังเนี่ย ทุกปีเหมือนกรุงเทพเลย
ค่ะ
แล้วได้ยินคำหนึ่งที่ติดหูผมมาตลอดเลยน้ำรอระบาย
<chuckles>
เราก็เลยติดใจว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะไม่เกิดน้ำรอระบาย นะครับสิ่งที่มาดำเนินการก็คือว่า1ให้ทำการสำรวจ ก่อนผมมาเลย2 เดือนพอคำสั่งออกว่ามานนทบุรีแน่ให้เช็คซิว่า นนทบุรีเนี่ย มีพื้นที่ไหนที่น้ำท่วมขัง ตลอด15 ปีย้อนหลังซึ่งเราได้มาทั้งหมด27 จุด
อ๋อค่ะ
มีภาพนะฮะ เราได้มา27 จุด
ค่ะ
27 26 26 27 จุดนะครับ พอพอตออกมาเสร็จเนี่ยผมให้ไปทำการบ้านว่า แต่ละจุดแก้ปัญหาไม่เหมือนกันจะยกตัวอย่างแค่2ตัวนะครับเช่น ถนนติวานนท์คลอง4เมตรคลอง4เมตร
อืม ค่ะ
รู้ไหมครับมีท่อเชื่อมแค่60เซน
อ๋อ
รู้หรือยังครับทำไมน้ำมันผ่านไม่ได้มันเหมือนสองฝั่งเนี่ย
ค่ะ
ใหญ่ใช่ไหม4เมตร4เมตรพอน้ำใน เราเชื่อมท่อ60เซน น้ำมันไหลผ่านไม่ได้ครับ
ค่ะ
จริงๆตรงจุดเนี้ยใช้ solution กว่า10ตัว
ค่ะ
แต่จะยกตัวอย่างเฉพาะตรงนี้ เราก็ต้องเพิ่มท่อ รู้ไหมครับตอนทำท่อ60เซนเนี่ยผมว่าใช้เงินไม่เกิน 500,000 นะ
ค่ะ
แต่เราทำท่อเพิ่มขนาด1เมตรเพื่อจะเชื่อมท่อเชื่อมให้คลองมันมีการระบายน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะ17ล้าน
โอ้
แต่17ล้านเนี่ยผู้รับเหมายังไม่ขอไม่ทำ
อ๋อ
ไม่มีใครอยากทำเพราะมันรอดยาก นะจริงๆแล้วก็ฝากไปถึงทางหลวงว่าอนาคตการเชื่อมคลอง
ต้องทำท่อลอดไว้ก่อน
ถ้าทำขนาดท่อให้มันใกล้เคียงกับคลอง
ค่ะ
มันจะดีหรือทำสะพาน
ค่ะ
นะครับจริงๆก็คงมีปรับกันแล้วล่ะแต่อันนี้คือโครงสร้างเก่าที่เราเจอนะครับถนนติ พงเพชร
ค่ะ
นะครับคลอง12เมตรถูกถมไป นะครับเหลือท่อ3ตัวตัวละ จำไม่ได้ประมาณ80เซน
ค่ะ
80เซนเนี่ย รู้ไหมครับ8 3 24 2.4 2.0 เมตรกับคลอง12เมตรแล้ววันนี้ท่อ1ท่อมันแตกไป
ค่ะ
นะตอนแรกถามว่าทำยังไงเขาบอกว่า ท่านต้อง รื้อไอ้ที่ถมออกแล้วทำสะพานถ้าทำสะพานพงเพชรก็คงเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับก็ ใช้วิธีการดันท่อ200ประมาณ2ไม่100กว่าเมตร50กว่าล้าน
โอ้
ยังไม่เสร็จนะฮะท่านผู้ว่าท่านใหม่เนี่ยวางตัวนี้อยู่แล้วก็คิดเชื่อมเราก็ร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
กับพื้นที่ในการทำงาน นะส่วนงานอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าเป็นความภูมิใจมากก็คือ อยู่นนทบุรีเป็นช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
นะครับ โควิดเนี่ยทำอะไรกับงานโควิดก็คือ เราได้บริหารจัดการ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มีภาพมากๆตอนนั้นก็คือว่าเอ๊ะทำไมคนตายทุกวัน
อืม
คนตายทุกวัน
ค่ะ
นะครับตอนแรกถามคุณหมอหลายท่านคุณหมอบอกว่าผู้ว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวก็หาย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวมันระบาดโรคซาร์คนตาย700 H5N1
อืม อืม
600นะโควิดมันตายเป็นล้าน
ใช่
มันตายทุกวัน เราก็เลยมานั่งคิดร่วมกับทางทีมแพทย์ นะครับทีมแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมีพระมหากรุณาจากรัชกาลที่10เนี่ย
ค่ะ
พระราชทานเครื่องมือแพทย์ไปเยอะมาก
อืมอืมค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์มากเพราะว่า พระองค์ท่านอยากจะทำ
เงียบๆค่ะ
เงียบๆนะครับเราก็เลยต้องทำแบบเงียบๆแต่จริงๆแล้วได้เครื่องมือหลายตัวมา
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความคิดก็คือว่า เราเลยคิดบอกว่า คำ ศัพท์ขึ้นมาคำว่า scan and control help and develop ก็คือว่า หาให้เจอว่ากลุ่มผู้ระบาดอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือและทำงานร่วมกัน เรียกว่า help and develop นะปัญหาที่ ขอสไลด์ถัดไปนะฮะปัญหาอันหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่า เอ๊ะ กว่าจะหาที่ตรวจโควิดได้ 6 วัน
ค่ะ
นะ5 วัน หาที่ตรวจได้กว่าจะได้ตรวจเนี่ยรอผลอีก 5 วัน
อืม
ได้ผลแล้วรอแลบอีกรอเตียงอีก 5 วัน
มันแพร่เชื้อไปเยอะแยะเหมือนกันค่ะ
ก็พูดง่ายๆ 15 วันที่รอนะไม่หายก็ตาย
อืม ใช่
เพราะเข้าการรักษาไม่ทัน
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราจะแก้ยังไงหนึ่งการเข้าไม่ถึงแลบ
ค่ะ
การเข้าไม่ถึงการตรวจนะครับผลแลบช้า นะไม่มีรถรับส่งเตียงไม่พอไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ผมก็เลยวางโมเดล
อืม
นะตอนนั้นกระทรวงมหาดไทยสั่งไปว่าให้ศูนย์ไอพักคอย
ค่ะ
ศูนย์พักคอยเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเอาผู้ป่วยมาคอยระหว่างรอเตียงแต่ผมบอกว่างั้นเราสร้างศูนย์พักคอยเรา
ค่ะ
ให้มีทำงานได้ทุกหน้าที่ไหมหนึ่งให้ศูนย์พักคอยเราตรวจหาเชื้อเองได้
อืม
เพราะนั้นเราก็ train เลย
ค่ะ
เราร่วมมือกับท้องถิ่น 47 แห่ง ทำ 9 โมเดลเนี่ยทำเหมือนกัน
ค่ะ
ศูนย์พักคอย 2 quarantine นี่ไม่ไป 15 วันนะ
ค่ะ
quarantine ระหว่างรอผลแลบ 1 วัน เราแก้แลบจากเดิมที่ต้องส่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เราก็คุยกับทีมแพทย์โรงพยาบาลทั้ง 6 โรงบอกว่า ช่วยเปลี่ยนแลบ ผู้ว่าอยากได้แลบ24 ชั่วโมงได้ไหม
อืม
ทุกคนก็มาทำแลบเองเราก็ได้แลบ24 ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วเราเอ็กซเรย์ปอด ผมหารือกับหมอทุกวันนะฮะเราถามว่าทำไมต้องเอ็กซเรย์ปอดเพราะว่า อย่างนี้ครับที่ต้องเอ็กซเรย์เพราะว่า เช้าตรวจไม่มีเย็นติด
อืม
เย็นเต็มปอดเลย
อืม
เพราะนั้นอัตราการตายก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็หาเครื่องมืออื่นๆเช่นรถส่งต่อให้ท้องถิ่นร่วมมือกันได้คือทำทุกอย่างให้ไม่ผิดระเบียบทำให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กตามสปสช.
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ทุกอย่างก็สัมพันธ์กันแล้วก็สามารถที่จะทำให้
ควบคุมได้
สุดท้ายโจทย์คำตอบที่ออกมาคืออะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
อัตราการตายเราต่ำ
อ๋อ
ระดับต้นๆของประเทศเลย
อ๋อค่ะ
2เนี่ย จังหวัดนนทบุรีไม่เคยเตียงเต็ม
อ๋อค่ะ
เราสามารถดูแลคนได้
หมุนเวียนค่ะ
3ทุกคนให้ความร่วมมือทุกภาคส่วน
ค่ะ
เราคิดว่าทีมงานทุกคนคือทีมงานที่ต่อสู้โควิดด้วยกันไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
ความสำเร็จก็คือตัวเลขที่อัตราการเสียชีวิตที่ต่ำ
น้อยลงค่ะ
นะครับแล้วก็การตอบสนองต่อการแก้ปัญหาโควิด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะกับท่านผู้ว่าสุจินต์นะคะซึ่งเป็นอดีตผู้ว่านนทบุรีจากประวัติความสำเร็จงานโครงการต่างๆตั้งแต่นครนายกอยุธยามาจนถึงนนทบุรีคงจะเห็นแล้วนะคะว่าฝีมือกับ วิสัยทัศน์นะคะกับการมองการนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัตินะคะมาขยายมาสืบสานแล้วก็มาทำให้ สัมฤทธิผลเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่สำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะเกษียณแล้วเพิ่งจะเกษียณมาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ยังเป็นความภูมิใจและสิ่งที่ท่านทำไว้เนี่ยก็จะมีผู้ว่า ผู้มาใหม่ก็มารับช่วงต่อแล้วก็สารงานต่อ3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งแฟนในประเทศต่างประเทศและแฟน YouTube ด้วยค่ะ
ครับก็ อยากจะบอกว่าความสำเร็จนะครับผมมีแรงจูงใจจาก เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเพราะรับราชการในสมัยที่พระองค์ท่านครองราชย์อยู่นะครับก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่10
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้น เราได้สนใจศึกษาแล้วก็นี่คือแรงจูงใจที่ทำให้ผมอยากทำงาน อยากดูแนวคิดของพระองค์ท่านแล้วก็ได้ เดินตามพระองค์ท่านในหลายๆสิ่ง
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการทำงานที่จะช่วยเหลือภาคประชาชนนะครับ สิ่งที่สองที่อยากบอกก็คือว่า ความสำเร็จของงานไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง นะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ถ้าเรารู้จักการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับเราฟังทุกคนนะครับผมเองเนี่ยข้าราชการที่มาพบ ผมบอกหน้าห้องไว้เสมอว่า เขาต้องพบเราได้ ถึงจะไม่ได้นัด
อืม
ข้าราชการทุกคนนะเพราะว่าเขามาหาเราเนี่ยเขาต้องมีทุกข์ต้องมีเรื่องที่ต้องปรึกษาเพราะนั้นเราต้องให้เขาพบเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้นัด
ค่ะ
คุณก็ต้องรอให้เราว่างเพราะเรามีนัดคิวไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับทุกคน
ค่ะ
แม้แต่แม่บ้านทำความสะอาดอาคารก็มีทุกคนมีความสำคัญต่อองคาพยพของความสำเร็จส่วนที่3ก็คือ การทำงานเป็นทีมนะครับช่วงโควิดที่เราทำงานสำเร็จได้เนี่ย ไม่ใช่เกิดจากการที่เราทำงานคนเดียวแต่ผมมีทีมแพทย์มีคนรอบตัว
ค่ะ
มีส่วนราชการอื่น ผมบอกทีมแพทย์เสมอว่า โควิดมันไม่ได้เราสู้เฉพาะทีมแพทย์ไม่ได้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้
ค่ะ
ทุกคน
ต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันเป็นความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะนี่คือผลงานนะคะแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติการเป็นข้าราชการนะคะดิฉันประทับใจมากเลยบอกว่าใครจะมาพบต้องมาได้เพราะว่าคนที่จะมาเขาคงมีเรื่องทุกข์เรื่องปรึกษาไม่ใช่ว่าบอกต้องนัดเท่านั้นต้องเป็นใคร
เรา
หลายๆอย่างค่ะที่ได้ฟังจากท่านอดีตผู้ว่าสุจินต์คงจะเห็นแล้วนะคะว่ารายการนี้เป็นสื่อที่นำคนดีๆมีความคิดดีๆมา แบ่งปันประสบการณ์มาพูดในรายการของเรา ท่านที่ฟังอยู่แฟนรายการเราคงจะมีศรัทธานะคะว่า คนดีๆโครงการดีๆมีอยู่ตลอดนะคะเพียงแต่ไม่ได้มาประชาสัมพันธ์นะคะดังนั้นคนจะท้อถ้าเกิดฟังแต่โซเชียลฟังแต่ข่าวมีแต่คนไม่ดีเรื่องไม่ดีอย่าท้อนะคะแฟนรายการรักเมืองไทยต้องเห็นแล้วค่ะว่ารายการเรานำคนดีๆมีคุณธรรมมาออกรายการเสมอค่ะขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
ถึงแม้จะเกษียณแล้วท่านยังทำอะไรให้ประเทศชาติและสังคมได้อีกในหลายบทบาทนะคะก็หวังว่านโยบายแล้วก็ความมุ่งมั่นคงจะสานต่อไปได้เรื่อยๆวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมมาลุ้นนะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครจะมาพูดเรื่องอะไรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ